สวัสดีครับผมชื่อวิวนะครับพงษ์พิเชษฐ์ฟูยังสิมครับ
สวัสดีครับผมอ้นภานุพงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมพอตเตอร์ธเนศพลสังฆเพศครับ พวกเรามาจากทีม CU Film จากโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ตอนแรกพวกผมก็ฟอร์มทีมกันนะครับสามคนว่าอยากที่จะส่งประกวดหนังสั้นก็เลยมองหารายการแข่งขันว่าที่ไหนเนี่ยเปิดรับสมัครบ้างก็เลยไปเจอโครงการ Design Hero พอดีครับ แล้วก็ตรงกับปัญหาที่พวกผมต้องการจะทำพอดีก็คือบุหรี่ไฟฟ้าครับ จากที่ฟังการอบรมเวิร์กช็อปมาใช่ไหม เขาบอกว่า เจ็ด วินาทีเนี่ยมีผลต่อการทำงานของปอดกับสมองครับ พวกผมก็เลยหยิบยกประเด็นที่ว่า เจ็ด วินาทีเนี่ยมีผลต่อการทำงานในเรื่องของปอดกับสมองเนี่ยพวกผมจะแทนเป็นตัวคนเลยครับในการแสดงว่าอ่ะสมมุติว่าปอดเนี่ยไปกวนสมองบ่อยๆเนี่ยทำให้สมองอาจจะเสื่อมได้หรือว่าเอาทำไมปอดค้ำลงล่ะเออก็เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับคือคลิปพวกผมเนี่ยคือพวกผมหยิบยกเอาแนวของ comedy มา ซึ่งในปัจจุบันก็แนวเนี้ยก็เป็นที่นิยมใช่ไหมครับใน TikTok เนาะเป็นไวรัลเป็นคลิปที่เด็กวัยรุ่นอะดูกันเยอะ แล้วก็มียอดไลค์เยอะพวกผมก็เลยเจาะกลุ่มตลาดในส่วนนี้ว่าถ้างั้นเราทำเป็น comedy แล้วกัน เพราะว่าการทำ comedy เนี่ยเราก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาของวิชาการเข้าไปด้วย แต่ว่าจะไม่ให้ไม่ให้น่าเบื่อครับ เป็นการเล่าเรื่องที่แบบเออมีการตัดสลับนั่นนู่นนี่เห็นหน้าของนักแสดงที่แสดงอารมณ์แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อในการแสดงเนี่ยที่ได้อบรมเวิร์กช็อปกับพี่เอี้ยงใช่ไหมครับก็ได้ในเรื่องของการสื่ออารมณ์ของนักแสดงครับ การใช้แววตา การใช้อารมณ์ การถ่ายทอดอารมณ์ผ่านจอมือถือครับ เราจะทำยังไงให้คนที่ดูแค่จอมือถืออะเชื่อเราได้จากคำพูดอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วก็พี่ผู้กำกับนะครับพี่ตุ๋ยนะครับได้เรื่อง
ตุ๋ย
production นะครับการทำงาน production การดูมุมกล้องนะครับพี่ก็แกก็สอนมาว่าเราต้องวางระยะแค่นี้นะมุมกล้องแค่นี้นะทำอะไรแค่นี้นะครับแล้วก็พวกบทพวกอะไรพี่แกก็ดูช่วยด้วยครับ
ก็วันนี้ก็ได้เทคนิคการทำคอนเทนต์ให้เจาะกลุ่มเป้าหมายในเยาวชนครับ
จุดมุ่งหมายของพวกผมอะก็คือว่าพวกผมมีเป้าหมายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของวัยรุ่นไทยครับว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่คุณมาติดบุหรี่ไฟฟ้ามันมีโทษทั้งในสารนิโคตินที่ไปทำให้สมองทำงานผิดปกติ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่พวกเรามาแข่งขันในครั้งนี้ก็คืออยากที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของเด็กไทยใหม่ครับ